บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ลงทะเบียนด่วน รับสิทธิ์คืนเงินค่าไฟฟ้า ค่าน้ำประปา กดเป็นเงินสดออกมาได้ หรือใช้ซื้อสินค้าก็ได้ รวมวิธีลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ที่นี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ แอดมินก็มาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังกันเช่นเคยนะคะ และก่อนที่จะรับฟังข่าวก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์และ1การติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปข่าวใหม่ๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาอัปเดตให้ได้ฟังกันทุกวันนะคะ หลังจากคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบ ขยายระยะเวลามาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้า และค่าน้ำประปา ให้แก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนตั้งแต่เดือนตุลาคม 2564 จนถึงเดือนกันยายน 2565 รวมระยะเวลา 12 เดือนนะคะ การไฟฟ้านครหลวงระบุถึงการรับสิทธิมาตรการบรรเทาภาระค่าไฟฟ้าว่า จากมติครม.ดังกล่าวกำหนดให้ผู้มีสิทธิ์ในบัตรคนจนที่มียอดชำระค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน จะได้รับเงินช่วยเหลือตามที่ยอดชำระจริงผ่านบัตร ทั้งนี้นะคะ มีผลตั้งแต่งวดค่าไฟฟ้าประจำเดือนตุลาคม 2564 ถึงกันยายน 2565 นะคะ มาดูเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ลดค่าไฟฟ้ากันนะคะ กรณีใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 50 หน่วยต่อเดือน ติดต่อกัน 3 เดือน ให้สิทธิ์ค่าไฟฟ้าฟรี ตามมาตรการที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ กรณีใช้เกินวงเงินที่กำหนดผู้มีบัตรเป็นผู้รับภาระค่าไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ ขณะที่กฟน.เปิดให้ประชาชนผู้ถือบัตรคนจนที่เป็นผู้ใช้ไฟฟ้าในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นนทบุรี และสมุทรปราการที่ยังไม่เคยลงทะเบียนสามารถลงทะเบียนเพื่อแจ้งความจำนงในการรับสิทธิ์โอนเงินชดเชยค่าไฟฟ้าคืนผ่านบัตรคนจนได้ผ่านแบบฟอร์มดังนี้นะคะ ก็คือกดเข้าไปที่เว็บไซต์การไฟฟ้านครหลวง แล้วก็กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนได้แก่กรอกรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้าเลขมิเตอร์ไฟฟ้านั่นเองนะคะ ที่ต้องการเข้าร่วมโครงการเฉพาะหมายเลข 8 หลักค่ะ บัญชีแสดงสัญญาก็คือหมายเลข 9 หรือ 10 หลักค่ะ ชื่อนามสกุล ระบบจะค้นหาข้อมูลจากรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้า ที่อยู่ ระบบจะค้นหาข้อมูลจากรหัสเครื่องวัดหน่วยไฟฟ้านะคะ และกรอกหมายเลขบัตรประชาชนตามที่ระบุในบัตร 13 หลักนะคะ แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียน อีเมลของผู้ลงทะเบียน และกดปุ่มลงทะเบียนนะคะ ในส่วนของผู้ที่ลงทะเบียนไว้เดิมจะได้รับสิทธิ์ต่อเนื่อง โดยไม่ต้องลงทะเบียนใหม่นะคะ ขณะที่ผู้ที่ลงทะเบียนใหม่จะได้รับสิทธิ์ตามมาตรการ ตั้งแต่ค่าไฟฟ้าของเดือนที่ลงทะเบียนจนถึงเดือนกันยายน 2565 นะคะ มาดูเงื่อนไขการใช้สิทธิ์ลดค่าน้ำประปากันนะคะสำหรับการลงทะเบียนรับสิทธิ์ลดค่าน้ำประปา รัฐบาลจะสนับสนุนค่าน้ำประปาวงเงิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือนนะคะ กรณีที่ใช้น้ำประปาเกิน 100 บาท แต่ไม่เกิน 315 บาท ผู้มีบัตรและจะต้องชำระส่วนที่เกินด้วยตนเองนะคะ แต่หากมีการใช้น้ำประปาเกิน 315 บาท จะไม่ได้รับการสนับสนุนวงเงินค่าน้ำประปาจำนวน 100 บาท โดยผู้มีบัตรจะเป็นผู้รับภาระในการชำระค่าน้ำประปาทั้งหมดค่ะ ผู้ที่ถือบัตรคนจน และไม่เคยใช้สิทธิ์ค่าน้ำประปามาก่อน และประสงค์จะขอรับสิทธิ์ได้ที่สำนักงานการประปานครหลวง และสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค รวมถึงแสดงบัตรนะคะ มาดูขั้นตอนการลงทะเบียนสิทธิ์ลดค่าน้ำประปากันนะคะ ก็คือเข้าสู่เว็บไซต์นะคะ และกรอกข้อมูลให้ครบถ้วน มีชื่อนามสกุลของผู้ลงทะเบียนตามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เลขบัตรประชาชนของผู้ถือบัตรคนจนนะคะ อีเมลของผู้ลงทะเบียนถ้ามีนะคะ เบอร์โทรศัพท์ของผู้ลงทะเบียนถ้ามี กปภ.สาขาของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการ เลขที่ผู้ใช้น้ำ เลขที่ผู้ใช้น้ำของบ้านที่จะใช้สิทธิสวัสดิการ เลือกรูปภาพที่ปรากฏให้ถูกต้อง และคลิกที่ปุ่มตกลงนะคะ กรณีที่ยังไม่เคยลงทะเบียนและระบุข้อมูลถูกต้อง ระบบจะแสดงข้อมูลผู้ใช้น้ำและบ้านเลขที่ที่ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์เลือก ให้ผู้ลงทะเบียนรับสิทธิ์ตรวจสอบว่าชื่อผู้ลงทะเบียนกับบ้านผู้ใช้สิทธิ์เป็นบุคคลเดียวกันหรือไม่นะคะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มยืนยันค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากไม่มีสมาร์ทโฟน สามารถไปลงทะเบียนได้ที่สำนักงานการไฟฟ้านครหลวง สำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค กิจการไฟฟ้า สวัสดิการสัมปนากองทัพเรือ สำนักงานการประปานครหลวง และสำนักงานการประปาส่วนภูมิภาค พร้อมทั้งแสดงบัตรเพื่อยืนยันตัวตนนะคะ การรับเงินคืน กรมบัญชีกลางจะนำเงินจากกองทุนประชารัฐเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคม มาจ่ายคืนผ่านบัตรในช่อง e-money ของเดือนถัดไป ซึ่งผู้มีบัตรสามารถใช้ซื้อสินค้าและบริการผ่านเครื่องรูดบัตร EDC แอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐ และถอนเงินสดจากเครื่องถอนเงินสดอัตโนมัติได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ